อ่ะคุณฟิล์ม
แปลกๆครับพวกเราอ่ะ
ครับผม
อ่ะรูปฉลองวันเกิดเป็นยังไงบ้างรูปแบบว่า
มันอลังการอะไรขนาดนั้น
อะไรอะไร
หมายถึงว่างานที่จัดใช่ไหมครับ
ไม่เอารูปเลย รูปเป็นลูกๆอ่ะ
ครับ รูปเป็นลูกๆมันมีกี่ลูกอะครับ
เออ 8เอ้ย6
จำไม่ได้ต้องลองนับดู
ต้องลองนับ
อะ
อย่านะคะพี่พนาเทนนะคะ
อย่านะคะ
อ่ะเป็นยังไงบ้างกับพี่ฟิล์มอะไรที่มันเป็นแรงบันดาลใจที่เรารู้สึกว่าต้องอดอาหารขนาดนั้น
ครับ เราไม่ได้อดอย่าคิดว่าผมอดอาหารผมได้กินอิ่มสามมื้อ
อ่า
สารอาหารครบถ้วน คืออย่างแรกเลยมันจุดเริ่มต้นมันคือเราอยากหุ่นดีมานานแล้วแล้วก็ประจวบเหมาะกับโปรเจกต์แม่หยัว ซึ่งมันเป็นละครพีเรียดซึ่งคิดว่าน่าจะได้ถอดเสื้อบ่อยมากก็เลยอยากที่จะ ปั้นหุ่น ให้ดีที่สุดเท่าที่สามารถทำได้ในครั้งหนึ่งในชีวิตก็เลย เอ๊ะมันใกล้วันเกิดด้วยก็เลยถือว่าเป็นของขวัญวันเกิด ชิ้นใหญ่ให้กับตัวเองเลย
นี่คือที่สุดในชีวิตแล้วหรือยัง
ที่สุดในชีวิตแล้วครับ
โอ
อันนี้ firm ไปยังไง
คือเป็นร่าง
้
บ้างคะ
ทองที่สุดในชีวิต
ตอนนั้นร่างทองแล้วกำลังไปร่างต่อไปแล้ว
ว้าวครั้งต่อไปคือ
แล้วร่างต่อไปเป็นไงคะ
ก็มันลดไปแล้วก็เราเพิ่มให้ใหญ่ขึ้น
อ๋อ
แต่ว่ามันใช้เวลาแค่เดือนครึ่งแบบ
ใช่ครับ6สัปดาห์
อธิบายว่ามันเดือนครึ่งมันต้องทำแค่ไหนมันถึงจะแบบ
6สัปดาห์จริงๆและจริงๆ6สัปดาห์ที่ตาม diet อย่าง100%จริงๆคือ6สัปดาห์คืออาหารกินตามโปรแกรมเป๊ะ
เออ
cardio ตามโปรแกรมเป๊ะ
เออ
ก็วิเดินผมเดินชันบนลู่อะครับเดินเร็ว เฉลี่ยประมาณ อาทิตย์หนึ่งวัน10 ถึง 12 ชั่วโมง ข้าว ข้าวประมาณ5-6ช้อนต่อมื้อ
เออ
มันไม่หักโหม
ข้าวห้าหกช้อน
ไปใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แต่ว่ามันไม่ทำให้เราลำบาก
ต่อมื้อต่อมื้อนะไม่ใช่ต่อวันต่อมื้อ
ต่อมื้อก็คือแค่3มื้อหรือว่า
เออ
สามมื้อครับ ต่อมื้อต่อมื้อแค่สามมื้ออ๋อใช่กินสามมื้อ
ใช่สามมื้อ
มันไม่ได้ทำให้เราแบบลำบากหรือโหยหรืออะไร
หิวเหรอ
ไม่ครับเพราะว่าทดแทนมาด้วยเนื้อสัตว์ที่เยอะ
ไม่งั้นถามจริงฟิล์มต้องใช้ความอดทนแค่ไหน มันใช้ความอดทนได้ไหม
แรกๆอ่ะ แรกๆที่เริ่ม diet จริงๆอดทนครับหลังๆมีความสุข เพราะเรา enjoy กับการ diet เราอยากไปให้ถึงเป้าหมายแล้วมันก็มีความสุขที่แบบที่จะ diet แล้วก็ไปให้ถึงเป้าหมาย
จากเท่าไหร่ถึงลดลงมาเท่าไหร่
จาก60ภายใน6สัปดาห์จากประมาณ68เหลือ60ครับ
โอ้8 กิโล
ใช่
นี่หลังจากนี้คุณก็ train ให้เพื่อนๆได้แล้วสิ
ก็ยังไม่ได้ expert ขนาดนั้นก็เป็นคนที่
เออ
expert เรื่องวินัยแล้วกัน
อ่า
expert เรื่องวินัย
เออ
แล้วจริงๆเราต้องสตาร์ฟร่างทองนี้ไว้ยังไงบ้างหลังจากเนี้ย
จริงๆต้องไปร่างต่อไปแล้วครับต้องเพิ่มไซส์
อ๋อ
ตอนแรกมัน lean ใช่ไหม
ตอนแรกมัน lean แต่จะให้ lean แต่ว่าใหญ่ขึ้นนิดหน่อย
อืม
ใช่ครับ
อ่ะอยากใหญ่ส่วนไหน
อยาก
เอ๊ะ
หมายถึง
ให้ใหญ่ส่วนไหนอยากให้ใหญ่ส่วนไหน
จ้า
ไม่ใช่หมายถึง
เราอะเราอยาก
ลายเออ
ทุกส่วนเพราะว่าตอนแรกคือมันลงไป8กิโลใน6สัปดาห์คือมันลีนจริงแต่ว่าบางส่วนมันผมว่ามันยังเล็กไปไม่ว่าจะไหล่
เออ
อ๋อได้อ่า
หลัง ขาเองก็ตาม
เล็ก
ทำไมเราไม่มองข้างบนเลยคุยกับผมมองหน้าผม
ก็มือบอกว่าอันนั้นเล็กก็เราดูมือว่ามือมันไปตรงไหนเล็ก
ขาใกล้ไปขา
ก็ดูขาให้ดู อืม แล้วจริงๆเป็นไงบ้างพอลงรูปไป feedback เป็นยังไงบ้าง
feedback ก็ดีครับ feedback ก็ดีทุกคนชอบ
ห้ามเรื่องนะ เออ อ่า อุ้ยอะไรเหรอ
ยังมีเก็บมียังมีเก็บไว้อีกไหม
ยังมีเก็บไว้อยู่ครับยังไม่ได้ปล่อยยังปล่อยไม่หมดครับ
อ่ะรูปที่ลงนี่คือไม่มีการ retouch ไม่มีอะไรเลย แค่ทำให้มันชัดขึ้นเท่านั้นใช่ไหม
มา ใช่ครับไม่มีการ retouch ครับ
อืม
เออ
ไม่ตัดแปะ
จะมีในละครหรืออะไรแบบนี้จะมีให้
อ่ะในแม่หยัวเราจะได้เห็น
ในแม่อยู่นั้นเห็นแน่นอนครับ
ร่างนี้หรือเปล่า
โอ้ร่างนี้เลย
หรือว่าใหญ่กว่านี้นิดนึง
ร่างนี้หรือว่าเป็นร่างต่อไปเราก็ไม่รู้เป็นร่างทองร่างที่สอง
อ่า
โอ้ย
จริงๆพอมีร่างนี้พี่สันเขาว่ายังไงบ้าง
ก็ จริงๆจริงๆหลายๆคนเป็นห่วงเพราะว่าด้วยระยะเวลาที่มันลดลงอย่างรวดเร็วมันคือ6สัปดาห์ใน8กิโลใน6สัปดาห์บางคนก็เป็นห่วงในเรื่องของสุขภาพแล้วก็ ช่วงกระบวนการ diet มันจะทำให้หน้าเราค่อนข้างแบบเหมือนสูญเสียน้ำในร่างกายไขมันในร่างกายอย่างรวดเร็วมันทำให้บางทีหน้าตอบเกินไปหลายๆคนก็เป็นห่วง
อืมแล้ว6 เดือนมันมีวูบมีอะไรมั้ย
6 สัปดาห์
เอา6 สัปดาห์มันมีวูบมีอะไรมั้ยหรือว่า
6 สัปดาห์
ไม่มีครับไม่มีกำลังคิดอยู่
อ่า
ไม่มี
ก็คือแบบดูแลตัวเองแข็งแรงดี
ใช่ครับแต่ว่าก็ยอมเสียสละหลายๆอย่าง
อืมอืม
เพื่อผลงานอาทิเช่นออกไปเที่ยวกับเพื่อนออกไปกินข้าวนอกบ้านเพราะว่า
อ่า
ในหนึ่งอาทิตย์จะได้กินข้าว นอกบ้านคือมื้อเดียว แค่มื้อเดียวเลย อีก20มื้อคือเป็นอาหารที่เตรียมเอง
เออ ก็คือเน้นกินเนื้อสัตว์
ใช่ครับ
โปรตีนคาร์โบน้อยลง
ใช่ครับก็เป็นอาหารที่ตวงทั้งหมดเป็นเฉพาะช่วง diet แต่พอเราจบ diet เสร็จแล้วอ่ะเราก็เพิ่ม ปริมาณอาหารขึ้นมาอีก
แล้วตอนนี้ต้องลดอะไรไม่มี cheat day ไหมหรือว่าหมูกระทะไม่กินแล้วหรือว่ายังไง
ทุกวันนี้ก็กินบ่อยมากเลยเมื่อวานเพิ่งกินไอติมไป8ลูก
เริ่มกลับมากินแล้วกลับมาปกติแล้ว
ใช่ก็เริ่มเพิ่มหน่อยก็เทรนเนอร์เขาให้โควต้าเราก็กินให้ใช้ให้คุ้มกับที่เราอดไป
เออ เออได้ถามแฟนๆไหมบอกว่าชอบร่างไหนมากที่สุด
เขาก็ชอบทุกร่างแหละ
เอ้ย
ชอบร่างหรือชอบฟิล์ม
บ้า
ชอบผม
เออ
บ้านะ
เอออยู่เป็น
แล้วพอต้องเล่นแม่อยู่เราต้องสตาร์หุ่นไว้เนี่ยเพราะมันต้องถ่ายต้องเกือบครึ่งปีใช่ไหม
ใช่ครับจริงๆจริงๆไม่ได้รู้สึกว่าถูกสตาร์ฟแล้วอะรู้สึกว่า เป็นวิถีชีวิตตัวเองไปแล้วหมายถึงว่าการกินคลีน
อืม
ตอนนี้มันคือ การกินคลีนสำหรับผมมันคือการกินอาหารปกติแล้วอะ
อืม ถ้าถามในแง่ของสุขภาพดีมันได้อะไรกลับมาบ้างนอกจากหุ่น
หนึ่งคือผมรู้สึกสบายตัว
อืม
สองคือได้ออกกำลังกายเป็นประจำคือก็เดินบนลู่ เฉลี่ยก็ช่วงนั้นก็ประมาณ2 ชั่วโมงต่อวันก็ มันก็ทำให้หัวใจเราแข็งแรงขึ้นเลือดสูบฉีดมากขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างมันก็รู้สึกว่ามันสดชื่นขึ้นกระปรี้กระเปร่านอนหลับดีระบบต่างๆในร่างกายก็ดีขึ้น
อืม
และโซเชียลแตกด้วย
ครับ
โซเชียลแต่เลย
แตกเลย
แตกเลยซ้อมยัง
โซเชียลโซเชียลโซเชียล เออ เออ
ผมว่ามันเป็นความสนุกมากกว่าไม่ถึงกับคลั่งหรอกว่างก็ไปถ้าอาทิตย์ไหนไม่ได้ว่างแบบไม่ได้สะดวกจริงๆก็คือแบบมีงานก็คือก็ skip ไปก่อน
เออ
แต่ว่าเรื่องอาหารผมจะค่อนข้างซีเรียสเพราะว่า ตอนเข้าใจว่าตอนเอาออกมันยากแค่ไหน
อ่ะพี่แจมว่า
เออ
น้องค่ะ
ไงบ้างเออน้องแจมน้องแจม
น้องค่ะ
น้องว่าไงบ้างคะคู่จิ้น
เขาว่ายังไงบ้างเพราะว่าตอนนี้หุ่นน้องก็แบบว่าเปปังมาก
ครับ
เออเออ
ชวนแล้วเขาบอกว่ากำลังตามมาอยู่เราก็คาดหวังได้แล้วนะครับว่าจามรัชตาก็จะมีซิกแพคเหมือนผม
เออ
แต่เมื่อไหร่ต้องไปฟังจากปากเขาเอง
เออจริงๆเรามีการบอกไว้ว่าเดี๋ยวพี่เป็นโค้ชให้
เออ
ไม่
ไม่ด้วย
เพราะว่าชวนแล้วเขาบอกว่ามันไกลบ้านเขา
อ๋อ
ไม่ใช่อะไรหรอกคือชวนแล้วคือ
ก็คือเราเล่นในเมืองบ้านเขาอยู่ไกล
ชวนมาเล่นด้วยกันใช่
แต่จริงๆเขา
บ้านผมก็อยู่ไกลแล้วผมก็ กระเสือกกระสนไปเล่นในเมืองครับ
อันนี้ฝากบอกเขาหรือบอกเล่าให้ฟัง
เล่าให้ฟังเฉยๆผมหมายถึงผม
เออ
อ่ะแต่จริงๆเขาก็เป็นคนรักสุขภาพก่อนหน้านี้เขาก็มีเป็นแพ็คๆเหมือนกันนะ
เออ เออ
ใช่ครับเขาอาจจะเป็นช่วงที่ enjoy eating มากไปหน่อย
อ่าแสดงว่าณตอนนี้แพ็กฟิล์มก็คือใหญ่กว่า
ของเราเป๊ะกว่า
ชัดกว่าแล้วกันอย่าใช้คำว่าใหญ่กว่าเลย
อ๋อโอเค ชัดกว่า
แข็งกว่า
แข็งแรงกว่า
แข็งแรงกว่าใช่ไหมมัน
อันนี้ไม่รู้ครับไม่ได้เคยจับ
เออไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อ
อ่ะ
ไม่เคยจับ
เขินอะไร
เกิดอะไรอ่ะ
ถามว่าไม่อยู่จะได้ถ่ายเมื่อไหร่เพราะว่าตอนนี้
ครับ น่าจะเริ่มในอีกประมาณเดือน2 เดือนข้างหน้านี่แหละครับ
อ่า
เอ อมันมีความมันยากยังไงบ้างนอกจากต้องเตรียม body แล้วต้องเตรียมอะไรอีก
หนึ่งก็คือมันเป็นเรื่องของประวัติศาสตร์เนาะเราอาจจะได้อ่านตามพงศาวดารต่างๆที่มันอยู่ในประวัติศาสตร์ก็คือมันเป็นการตีความที่มันต้องผมว่ามันมีความล้อมาจากประวัติศาสตร์ที่เราต้องถ่ายทอดออกไปให้ เขาเรียกว่าอะไรให้ มันถูกต้องก็หนึ่งอีกอย่างหนึ่งคือเป็นอีกมุมหนึ่งที่ถูกตีความใหม่แล้วก็อย่างที่สองคือผมรู้สึกว่า เขาคือ ก็คือหนึ่งคนที่
มีตัวตนเออ
คืออยู่ในพงศาวใช่เรารู้สึกว่าเราต้องถ่ายทอดอย่าง นอกจาก respect ตัวเองแล้วที่เราต้องทำงานอย่างเต็มที่คือ respect ที่เราต้องไปเป็นเขาด้วย
เออ สิ่งที่ยากตอนนี้แล้วก็กังวลตอนนี้ก็คือเรื่องอะไรสำหรับแม่หยัว
ผม สำหรับแม่อยู่ผมว่าน่าจะเป็นเรื่องของสภาพอากาศกับเรื่องของการแสดงนั่นแหละครับเพราะว่าผมรู้สึกว่า มันเป็นละครพีเรียดที่
อืม
อิงกับประวัติศาสตร์
อืม
ผมว่ามันค่อนข้าง sensitive
แต่ของฟิล์มต้องอ่านไม่ใช่ไหม
อ่านบท
อ่านบท
บทสวดบทอะไร
วีใช่ไหม
สวด
อย่างนี้ปะ
บทสวดใช่ มันจะมีหลาย ๆ อย่างที่เราไม่เคยทำ
กังวลเรื่องภาษาการพูดในยุคสมัย
ก็นิดนึงนะ ก็นิดนึง
ถึงเริ่มใหม่หมดเลยเนอะ
รู้สึกว่ากลัวพูดแล้วมีเขาเรียกว่าคำสร้อยในสมัยนี้ติดไปเพราะว่าเวลาเราเล่นละครปกติอะเราจะเผลอพูดติดไปในละคร
อ่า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 
อยู่แล้ว แต่ว่าพอเป็นละครพีเรียดซึ่งเกิดในยุคสมัยอยุธยา มันไม่สามารถมีได้เลย
ใช่ก็รอชมรอดู
ก็รอชมรอติดตาม เชื่อว่าไม่ใช่ผมคนเดียวแน่นอนที่ทุ่มเทแล้วก็พยายาม แต่ว่ามีคนอื่น ๆด้วย
เออ นะรอชมนะคะ
รอติดตามครับ
โอเค อ่ะถ่ายรูปนะคะอ่ะ
สีถ่ายรูปจ้ะ
ขอบคุณครับ